สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรมลชนก จันทร์ประเสริฐนะคะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในชลบุรีสี่แห่งค่ะ หนึ่งนะคะ แกรนด์แคนยอนคีรีค่ะ แกรนด์แคนยอนคีรีตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรีแถวแยกคีรี ไม่ไกลจากหาดบางแสนค่ะ เป็นเหมืองหินเก่าที่ปัจจุบันเปิดทำการไปแล้ว แต่ด้วยวิวที่สวยงามนะคะ มีบ่อน้ำสีเขียวขนาดใหญ่รายล้อมด้วยหินและดินที่รวมตัวกันคล้ายภูเขาเล็กๆค่ะ มีลวดลายที่แปลกตามากๆนะคะ ทั้งในส่วนของวิวที่คล้ายแกรนด์แคนยอน และกองหินดินสีขาวเทาคล้ายภูเขาหิมะค่ะ สถานที่ที่สองนะคะ เมืองน้ำแข็งพัทยาค่ะ อลังการงานสร้างกับเมืองน้ำแข็งแห่งแรกของพัทยานะคะ ที่สะท้อนความเป็นสยามมหานครแห่งศิลปะค่ะ และสถาปัตยกรรม พบประสบการณ์ความเย็นสุดมหัศจรรย์นะคะ แห่งโดมน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ด้วยอุณหภูมิลบสิบองศาภายในโดมมีบาร์น้ำแข็งพร้อมเครื่องดื่มสุดพิเศษให้ลูกค้าค่ะ สามนะคะ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลค่ะ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะคะ เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ทางด้านชีววิทยา เกี่ยวกับวงจรชีวิตของเต่าทะเลนะคะ เปิดให้นักเรียนและนักศึกษานะคะ ประชาชนทั่วไปได้เข้าเยี่ยมชมโดยทางศูนย์ได้จัดวิทยากรให้คำบรรยายชมวิดีทัศน์ และนำชมนิทรรศการ และชมความน่ารักของเต่าทะเลที่บ่ออนุบาลค่ะ สี่นะคะ หาดเตยงามนะคะ สถานที่ที่สี่ค่ะ หาดเตยงามถือว่าเป็นหาดที่มีความสวยงามมากๆอีกแห่งหนึ่งในอำเภอสัตหีบเลยนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตของฐานทัพเรือสัตหีบนาวิกโยธินนะคะ หาดทรายแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ที่หาดแห่งนี้ยังมีความสำคัญมากๆ อีกอย่างคือบริเวณหาดชายหาดแห่งนี้เมื่อครั้งในปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเรือใบด้วยพระองค์เองนะคะ จากพระราชวังไกลกังวลในอำเภอหัวหินนะคะ มาเทียบท่าที่บริเวณหาดเตยงามแห่งนี้ด้วยค่ะ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าจังหวัดชลบุรีน่าท่องเที่ยวขนาดไหน ดิฉันจึงอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ